สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หนูเพิ่งแกะขนตามา กาวเลยยังติดขนตาอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเข้า topic ซีเรียสนิดนึง ที่จริงมันก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกทุกคน มันแล้วแต่นะคะ เอ่อขอ ไม่พอนะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะจริงจังนิดนึง ก็ ก็อยากจะมาเล่าเรื่อง คือหนูรู้สึก หรือว่ารอคนเข้ามาแป๊บนึงก่อนไหม ค่ะ ก็วันนี้ก็ ก็ คือ หลังจากที่หนูได้โพสต์ไปใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ทุกคนเข้า ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งหนูก็เข้าใจนะคะ แบบเข้าใจเลย ก็แค่อยากจะมาพูดเพิ่ม <laughs> คือตอนแรกอะ คือหนู ถาม คือหนูแบบ คือก่อนที่หนูจะโพสต์อันนั้นใช่ไหมคะ หนูอะไปถาม ถามแบบพี่ฮูว่าหนูแบบโพสต์ได้ไหม หรือว่าแบบมีอะไรอยากให้ตัดออกไหม ก็เลย ก็เลยอันที่ทุกคนเห็นก็คืออันที่ อันที่แบบ อันที่แบบได้กรอง หรือว่าแบบมีคนช่วยดูอะไรอย่างงี้มาก่อนนะคะ ก็แค่หนูรู้สึกว่า อืม เรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยทุกคน เรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยทุกคน คือหนูแค่อยากมาโพสต์วันนั้น เพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจคนอื่นผิด หรือว่าแบบหนูแบบ หนูไม่อยากให้ทุกคนว่าแบบ member คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหนูรู้สึกไม่ดีที่แบบ เออแบบมีคนโดนว่าเพราะหนู คือหนูก็เข้าใจนะคะ แล้วก็ แล้วก็แบบ หนูก็เลย แล้วหนูก็ หนูก็แบบ บางทีหนูก็กลัวคนอื่นเข้าใจผิดใช่ไหมคะ หนูก็เลยบอกว่า บอกใต้โพสต์ว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบอ่านให้จบโดยไม่แบบดัดแปลงอะไรเลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าคน เอาไปพูดแค่บางประเด็น หนูก็รู้สึกว่าแบบ มันก็อาจจะทำให้เข้าใจหนูผิด หรือว่าสื่อสารต่อไปได้ผิด หนูก็เลยคิดว่า หนูก็เลย พิมพ์เพิ่มไปอย่างนั้น คือหนูไม่ได้คิดมาก หนูแค่ เพราะว่ามีคนบอกว่าอยากให้หนูออกมาพูด หนูออกมาพูดเพื่ออะไรจะได้เข้าใจมากๆกว่านี้ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่า คือความจริงหนูไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยหรือว่ามันจบไปแล้ว ค่ะ อะไรประมาณนี้ก็ <laughs> ก็ ถือว่าออกมาพูดเป็นครั้งสุดท้ายเผื่อจะได้เข้าเข้าใจตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือที่บอกว่าหนูส่งงานช้าหรือว่าไม่ส่งงานอันนี้คือส่งงานแล้วนะคะ แต่ว่า ด้วยความ เข้าใจที่ผิดบางอย่างอะไรเงี้ย คือด้วยด้วยความที่แบบอาจจะสื่อสารแบบ ผิดพลาดหรือว่ายังไงด้วยนะคือปกติ คือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูเอามาพูด เอาเป็นว่าหนูจะไม่พูดถึง ระบบการทำงานอะไรข้างใน แต่ว่าหนูอยากจะมาบอกว่า คือ หนูแบบทำตาม คือหนู ยังไงดีอะ ทำ ทำที่คิดว่า คือหนูถ่ายไว้ใน iPad ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วแบบ วันที่แบบ ขอให้ส่งอะไรอย่างงี้ คือหนูไปทำงานข้างนอกด้วย ก็เลยไม่ได้เอา iPad มา เพราะ ก็เลยไม่ได้เอา iPad ไปข้างนอกด้วย อะไรอย่างงี้ พอกลับมาก็ทำ ทำแบบส่งโปรเจกต์ก็เลยลืมนะคะ คือไม่ได้ลืมขนาดนั้น แต่ว่าพอนึกได้ก็ส่งเลย ก็มันอาจจะทำให้ส่งช้า ซึ่ง มัน คือมันไม่ได้มีกำหนดอะค่ะว่าให้ส่งตอนไหน หนูก็เลยเข้าใจว่าไม่ได้รีบขนาดนั้น เพราะว่ายังไงดี เขาบอกแค่ให้อัปโหลดคลิปให้หน่อย แค่นี้ หนูก็เลยเข้าใจ คือหนูส่งงานไปแล้วนะคะทุกคน แต่แค่เขาอะ แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่า อะไรเรื่องอะไรเป็นไงต่อ ก็ไม่อยากให้โทษใครนะคะ เพราะว่าโปรเจกต์ คือรู้สึกว่า รู้สึกว่าในกระบวนการทำงานอันนี้มันสั้นมาก สั้นมาก แล้วก็แบบทุกคนก็แบบรีบ เพราะว่าอยาก อยากอัพคลิปให้ทุกคนดูใช่ไหมคะ ก็เลยอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หนูรู้สึกว่า คือที่หนู ก่อนที่หนูจะโพสต์ หนูก็กลัวแบบ จะว่ายังไงดีแบบ กลัวคนอื่นเสียใจหรือเปล่า หรือว่าแบบ แบบหนูเข้าใจแบบคนที่เข้ามาพูดแบบ ปกป้องหรือว่าเข้าข้างหนูว่าแบบ แต่ว่าหนูกลัว ก่อนที่หนูจะมาพูด หนูก็กลัวว่าแบบ อืม พี่เขาจะรู้สึกแบบไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ คือหนูรู้สึกว่าหนูอะอยากเซฟความรู้สึกทั้งแบบ คนที่ คนที่แบบ อาจจะแบบไม่ได้ชอบหนูหรือว่าแบบทั้งชอบหนู เพราะหนูรู้สึก หนูเข้าใจแบบมากว่าทำไมทุกคนถึงจะแบบ ถึง ถึงแบบพูดไม่ดีใส่กัน แต่ว่าหนูก็แบบอยากให้เรื่องมันจบ อะไรอย่างงี้นะคะ อยากให้ทุกคนแบบเลิกพูดไม่ดีใส่กัน หนูก็เลยเอามาพูด คือสำหรับคือหนู ส่งงาน แล้ว <laughs> แบบบางคนก็บอกว่าไม่ส่งเพราะว่าสำหรับหนูแบบ หนูจะแบบส่งงานตลอดเพราะว่าแบบไม่อยากให้ ไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้คนอื่นหรือว่าแบบอะไรงี้เดือดร้อนใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบไม่เคยส่งงานไม่ตรงกำหนดเลยเพราะว่าปกติเขาก็จะบอกว่าให้ส่งงานภายในวันนี้หนูก็เลย เข้าใจว่า ไม่ต้องรีบเพราะว่าหนูก็แบบไปทำอย่างอื่นด้วยหนูก็เลย นั่นแหละซึ่งก็เข้าใจคอมเมนต์คนที่บอกว่าอยากให้หนูปรับปรุงเรื่องนี้หรือว่าแบบเออ ถ้าสมมติว่ายังไงเดี๋ยว ถ้าแบบมีแบบรู้สึกว่าแบบทำอย่างนี้ไม่ได้แบบหมายถึงว่าถ้า คือก็เหมือนแบบส่ง ที่หนูเห็นคอมเมนต์นะคะก็เหมือนการส่งการบ้านแบบส่งช้าก็ไม่เอาคะแนน ซึ่ง หนูก็เข้าใจเรื่องนี้หนูก็จะเอาเรื่องนี้ไปปรับปรุงนะคะแต่ว่า หนูรู้สึกว่า เรื่องนี้หนูก็ คือมันไม่ได้มีใครผิด เลยอะค่ะที่ มันมันอาจจะผิดตรงที่เราแบบสื่อสารกันไม่ดีแต่ว่าปกติก็ ปกติหนูก็ไงดีอะ ปกติเราก็ไม่ได้ค่อยได้สื่อสารกันเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งหนูก็คิดว่า เออนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สำคัญมากแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบ เอาแบบ เอาไปแบบปรับปรุงแล้วก็แนะนำได้ก็ขอบคุณที่พูดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือวันที่ถ่ายพร้อมค่ะค่ะคือวันคือ แล้วก็แบบเห็นบางคอมเมนต์ที่หนูก็รู้สึกเสียใจกับตัวเองมากกว่าเพราะว่า คือไงดีเป็นคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าแบบเออแบบ คือรู้สึกว่าหนูแบบใช้แบบ airtime ที่ได้มาแบบไม่คุ้มแบบแฟนคลับส่งมาอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึก หนูก็รู้สึกผิดกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าคือ อืมจะว่า คือพวกเราไปทุกคนโหวตให้หนูไปฟุกุโอกะเพื่อจะไปถ่ายรายการใช่ไหมคะรายการโปรโมทการท่องเที่ยวซึ่ง หนูก็รู้สึกว่าหนูทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีแล้ว ได้ได้ได้ก็โอเค แล้วก็จะว่ายังไงดีอะ อืม คือเออแบบเห็นคอมเมนต์ว่าหนูเป็น introvert เยอะเอ้ยอันนี้ก็จริงแต่ว่าหนูรู้สึกว่าการทำงานแบบ หนูก็ไม่ได้แบบ introvert ขนาดนั้นนะคือหนูก็แบบ สลัดความ introvert ทิ้งไปอะเพราะว่ามันมันต้องเป็นงานที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นใช่ไหมคะแต่ว่าปกติหนูแบบจะกลับไป introvert ที่บ้านอะไรเงี้ย เพราะปกติเรื่องงานหนูก็ไม่เคย introvert เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคือวันนั้นวันที่ถ่ายพร้อมค่ะ ก็คือหนูอะเพิ่งรู้ตอนก่อนแต่งหน้าว่าต้องถ่าย ซึ่งเขาก็ brief มาให้แค่ถ่ายแค่คลิปแต่งหน้า หนูก็เลยถ่ายคลิปแต่งหน้า คือมันแบบฉุกละหุกแล้วก็กระทันหันมาก หนูก็เลยไม่ทันคิดว่า เออ ถ้าสมมติว่าเราแบบมี คือหนูก็แบบ ไม่ได้มี plan แบบที่จะแบบไปไหนด้วยวันนั้น แต่ว่าแบบ ก็เลยแบบไม่ได้คิดว่า เออ ถ้าสมมติว่าเราแยกออกไปเราก็ต้องแบบ ถ่ายเสริมอะไรเงี้ย ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของหนูเอง แต่ว่าหนู หนูก็ หนูก็รู้สึก เอ้ยแบบ ขอโทษ ขอโทษแบบแฟนคลับจริงๆที่แบบบางคนแบบตั้งใจอยากดูคลิปหนู แล้วก็แบบมันก็มี footage แค่นั้น แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยแบบ หนูก็คิดไม่รอบคอบเองด้วยใช่ เพราะว่า มัน หนูได้รับ brief มาแค่ให้ถ่ายตอนแต่งหน้าแค่นั้น แล้วก็หนูรู้สึกเสียใจมาก ก็รู้สึกแบบ อ่านแล้วก็เสียใจ หนูรู้สึกผิดกับทุกคนจริงๆนะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ เพราะว่าแบบมันเป็น brief ที่กระทันหัน กระทันหันมาก ว่าจะถ่าย ว่าต้องถ่ายวันนั้นนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่เสริมเข้ามา เพราะว่าแบบเขาอยากให้มีตอนแบบถึงญี่ปุ่นแล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้ค่ะ อืม เสียใจ อ่า ส่วนตัวหนูก็น่าจะเป็นครั้งนี้ก็น่าจะเป็นพูดเรื่องครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า เราก็แบบ ไปเปลี่ยนความคิดใครหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ แต่ว่า เอ้ยมันก็เหมือนเหมือนออกมาแก้ตัวเลย แต่ว่าหนูก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมหนูนิดนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็ไม่ได้แยกออกไป เพราะว่ารู้สึกว่า ว่าแบบ แบบ อึดอัดหรืออะไรอย่างงี้ถึงแยกออกไป คือปกติหนูก็แยกกับเพื่อนเที่ยวอยู่แล้ว ซึ่ง ซึ่งหนูกับพี่คนนึงเขาอยากไปที่เดียวกัน แบบเพิ่งมานึกออกทีหลังอะไรเงี้ย คือหนูอยากไปดูรองเท้าใหม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูอะรองเท้าขาดแล้ว ก็เลย ลองไปเดินหรือว่า วันนั้นหนูแบบไปเดิน ดูแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่แบบมีที่เฉพาะญี่ปุ่น ที่หนูใส่ ที่หนูใส่วันตลาดปลาได้มาจากวันนั้นคือมีความสุขมากทุกคน หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้แหละทุกคน แล้วก็แบบหนูก็เข้าใจว่าถ้าสมมติว่า เอออยากจะว่าหนูหนูก็โอเคนะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าว่าแล้วก็เป็นความคิดเห็นที่แบบเราสามารถปรับให้ได้หนูก็อยากปรับให้มากกว่าทุกคน <laughs> ใช่ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าอะไรที่แบบว่ามันไม่ใช่หนูก็อยากที่จะแบบปล่อยไป หนูก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ทุกคนแล้วก็หนูควรพอแค่นี้แล้วจริงๆ ใช่ อืม จะว่าไงดี แล้วก็แบบไปเจอคอมเมนต์แปลกๆด้วยว่าแบบ ว่าหนูแบบเป็นคนปสดคือแบบ อืม คือหนูก็เพราะว่าหนูแบบกลัวคิดมากเรื่องแบบว่าแบบแฟนคลับเป็น stalker อันนี้หนูก็งงเหมือนกันทุกคน หนูรู้สึกว่าคนที่คอมเมนต์แบบนี้แบบหนูก็ไม่รู้ว่าเขาแบบคิดแบบนี้จนคอมเมนต์ได้ยังไงอะ แต่หนูก็รู้สึกว่า อืม ถ้าสมมติว่าเราจะกลัวใครก็ไม่ใช่ ถึงเราจะกลัวใครก็หนูก็รู้สึกว่าเราก็มีสิทธิ์กลัวได้อะไรอย่างนี้ อืม คือสำหรับคนที่แบบพิมพ์อะไรแบบนี้มาและเชิงลบใส่หนู หนูก็เลยคิดว่า หนูก็คิดเสมอว่า เออ เขาต้องแบบเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย ถึงพิมพ์อะไรอย่างงี้ได้ออกมา เพราะว่าเป็นหนูหนูก็ไม่เคยไม่พิมพ์อะ <laughs> จริง แต่ว่าหนูก็ปล่อยๆไปนะคะ เพราะว่าก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ แบบบางคนก็รู้สึกว่า อืม ทำแบบ ทำแบบพฤติกรรมไม่ค่อยดีแบบใส่หนูอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูก็โอเคนะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า เออ แบบเขาต้องเป็นคนยังไงถึงทำแบบนี้ออกมาได้อะ <laughs> คือหนูรู้สึกว่าหนูแบบไม่อยากใส่ใจคนแบบนี้อะค่ะ เพราะว่าหนูคิด หนูคิดว่าแบบ เออ เขาน่าจะต้องเป็นคนอย่างนี้แหละ ถึงพิมพ์อย่างนี้ออกมาได้ ก็ประมาณเนี้ย น้องแอลใบชุดจิไรเคหน่อยได้ไหม อุ๊ย กำลังหาเช่าอยู่ทุกคนรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวประมาณ ขอขอไปเลือกร้านอีกสักสองวัน เพราะว่าตอนนี้ยังหาแบบในใจไม่ได้เลย นั่นแหละทุกคน ซึ่งหนูก็ไม่ใส่ใจ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า เพราะว่าหนูได้โตขึ้นไปแล้วทุกคน ชุดครบหรือยัง น่ะ เอ้ย ชุดครบแล้ว เหลือแค่ จี ไอ เค ตัวเดียวนะทุกคน แล้วค่ะ มันก็ยังไม่ครบ มันขาดอีกหนึ่งอันนะสิทุกคน คือหนูรู้สึกว่าที่หนูแบบไม่อยากออกมาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อยากแบบพูดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าคือหนูอยากเป็นไอดอลที่แบบให้แบบพลังบวกกับทุกคนไง ก็หนูไม่อยากทำให้ทุกคนแบบต้องแบบเครียดหรือว่าต้องแบบมีเรื่องที่แบบทำให้คิดมากเรื่องหนูอะ ไม่สบายหรอ ฝืดฝาดเลย สบาย หรือว่าไม่สบาย หรือว่าคือ คือช่วงที่หนูป่วยหนักอะทุกคน หนูแบบติดนิสัยแบบฝืดฝาดมา พี่ไม่มีชุดสวยๆจะไปถ่ายได้ไหม เอ้ย ก็มาถ่ายเลยทุกคน ไม่จำเป็นต้องถ่ายชุดสวยๆนะคะ รู้สึกว่าภาพถ่ายมันเป็นความทรงจำมากกว่า คือหนูรู้สึกว่าหนูอะแบบไม่อยาก ไม่อยากแบบเป็นพลังลบให้ใครไง คือหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูแบบตอนแรกก็ไม่อยากออกมาพูดอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าจะมีคนเข้าใจแบบ แบบเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นผิดอะไรอย่างนี้ คือสำหรับหนูตอนนี้สนใจเรื่องเดียวคือเรื่องสอบทุกคน เพราะว่าคือวันนี้หนูเพิ่งสอบเสร็จใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้หนูก็จะต้องส่ง ต้องส่งงานโปรเจกต์เพื่อพรุ่งนี้ก็จะไป consult กับอาจารย์ แล้วก็วันพฤหัสก็ไปสอบอีก คือแบบท้อมาก ช่วงนี้มีแต่โปรเจกต์ โอ้ยทุกคนเมื่อวานวันจันทร์ใช่ไหมหนูอะไป คือมันเป็นงานกลุ่ม เป็นงานกลุ่มที่หนูอะไปแบบเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยไงทุกคน รีวิวการเป็น เอ็ม ซี หน่อย คือก็สนุกดีทุกคน ใช่ คือจะว่าไงดี คือปกติหนูเป็นคนพูดไม่เก่งใช่ไหมคะ แล้วแบบรู้สึกว่าแบบอาชีพพิธีกรมันต้องแบบใช้ ใช้แบบ คือเขาต้องเป็นคนที่พูดเก่งระดับหนึ่ง หรือว่าแบบใช้แบบความคิดแบบมีความคิดไวที่จะโต้ตอบฟืบฟับฟืบฟับได้อะไรอย่างนี้ โคนระเบิดจริง แล้วแบบ แล้วแบบยังไงดีอะอ๋อใช่แล้ว หนูก็แบบไปสัมภาษณ์ แล้วคนที่สัมภาษณ์ก็น่าเป็นพิธีกรด้วย ก็นั่นแหละทุกคนก็ถือว่าพอเอาตัวรอดไปได้ หรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกของหนูเลยที่ว่าที่แบบ เป็นพิธีกรอะไรเงี้ย ปกติหนูจะเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์ ใช่ไหม แบบมันต้องแบบ challenge คือรู้สึกว่าคือหนูพูดไม่เก่งอะแล้วมันต้องแบบ เชื่อมคำถามให้แบบ ให้แบบ ให้แบบได้ด้วย ซึ่งมันยากมาก แต่ว่าหนูก็คิดว่าหนูก็ ทำได้ โอเคเลยนะ โอเค โอเค ถ้าพี่ดังแล้วพี่จะทิ้งเราไหม คือพี่ไม่เคยทิ้งเราตั้งแต่แรกเลยจริง นั่นแหละทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้ เพราะว่าหนูจะไปทำงานต่อแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ เพราะว่าหนูต้องส่งพรุ่งนี้ทุกคน มันช่วงนี้งานมหาลัยเยอะมาก ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ ใครที่ เอ้ย ใครที่แบบ เครียดๆหรือว่าแบบกังวลเรื่องหนูก็ไม่ต้องกังวลแล้ว พูดตามสคริปต์ไม่ยากที่ยากคือทำให้ไม่ dead air คือแบบ คือยังไงดีอะทุกคน คือ พูดตามสคริปต์ไม่ได้เลยอะค่ะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ายังไงดีอะ เพราะว่า หนูเขียนสคริปต์มา คือหนูแบบ คิดสคริปต์มาด้วยนิดนึงใช่ไหมคะ แล้วก็ คือ อ๋อ มันจะเป็นแบบ สัมมนาของหนูมันจะเป็นถามตอบ คือหนูที่เป็นพิธีกรกับเพื่อนอีกคนนึงก็แบบต้องถามเขาอะไรเงี้ย ผัดๆกันถาม ซึ่งคำตอบเขาบางแบบบางทีเขาก็ตอบไปแล้วใช่ไหมคะ หนูก็ต้องแบบ ขีดค่าข้อที่แบบ มันแบบเป็นเชิงที่เขาตอบแล้วอะไรเงี้ย ออกไปด้วย ก็ต้องนั่นแหละ ก็วันนี้สู้ๆนะคะ ก็แค่นี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรมากจริงๆ ออกแบบเสื้อวันเกิดยัง เรียบร้อยแล้วทุกคน ใกล้จะได้ขายแล้วนะคะทุกคน บอกเลยว่าครั้งนี้น่ารักมากเลยสีขาวนะ ประมาณนี้แหละทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ let's go let's go ไปแล้ว <laughs> วันนี้มาแค่นี้ บ๊ายบายนะ